สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปทุกท่านด้วยนะครับ
Okay.
จากคลิปที่แล้วผมได้ทำคลิปสรุปในเรื่อง Prison Break อี พี หนึ่งถึงสาม ไป ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูด้วยนะครับเออเดี๋ยวจะดูคลิปนี้ไม่เข้าใจนะ คลิปนี้เป็นการสรุปในเรื่อง Prison Break แผนลับแหกคุกนรก อี พี สี่ถึงหก นะครับ ถ้าคุณย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งถึงสาม มาแล้วเนี่ย ก็มาดูต่อ อี พี สี่ถึงหก ได้เลย ไมเคิลรู้ตัวว่าตัวเองไม่สามารถเริ่มแผนการตอนที่เฮไว้หลับได้ เพราะว่าเฮไว้เนี่ยมันตื่นตลอดเวลาเคิลเนี่ยก็เลยถามเฮไว้ว่าเฮ้ยคิดจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า
Nope.
แต่เฮไว้มันก็ไม่สนใจครับ เพราะว่ามันกลัวตำรวจจะมาวุ่นวายกับมัน หลังจากที่คุยกันเนี่ยหมอมันก็เอายากล่อมประสาทมาให้เฮไว้กิน พอเฮไว้มันกินเสร็จเนี่ยมันก็รีบล้วงคอไปอ้วกเลย แต่ทีนี้ครับด้วยความหล่อหรือความฉลาดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮไว้มันรู้สึกว่ารอยสักของไมเคิลน่ะมีอะไรแปลกๆเลยจะขอดู แต่ไมเคิลน่ะไม่ยอม
Nope.
ทีนี้ฉากก็ตัดมาที่ไมเคิลกำลังช่วยสร้างทัชมาฮาลให้พัสดีด้วยความที่มันเป็นเด็กเส้นเนี่ยไมเคิลเลยจะขอพัสดีเปลี่ยนเพื่อนร่วมห้องครับพัสดีก็เลยบอกว่าถ้าจะมาเปลี่ยนเพื่อนร่วมห้องเพราะเหตุผลส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้เหตุมันไม่สมควรพอ
Okay.
ตอนนี้ครับไมเคิลกำลังรวบรวมสารเคมีเพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างพอในตอนกลางคืนนะครับเฮไว้มันก็ย่องไปตัดเสื้อไมเคิลนะเพื่อจะดูรอยสักเฮไว้มันรู้สึกว่ารอยสักของไมเคิลน่ะเป็นเหมือนเส้นทางอะไรสักอย่างหนึ่งไมเคิลกูนี่เครียดเลยครับเพราะว่ากลัวแผนจะแตกเพราะไอเนี่ยมาดูทางด้านซูเคกันบ้างครับปกติแล้วเนี่ยมาริคุสจะไม่เยี่ยมซูเคแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะไม่ยอมมาเจอเพราะไอ้นี่เลยครับแฮกเตอร์แฮกเตอร์เนี่ยมันอยากจะแต่งงานกับมาริคุสเหมือนกัน
Nope.
มันก็เลยปั่นหัวมาริคุสว่าซูเคเนี่ยอีกนานเลยกว่าจะได้ออกมาจากคุกมาริคุสมันก็เชื่อนะ ทีนี้ดูเหมือนว่ามาริคุสมันก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวซูเคแล้วมันก็เลยคิดว่าอยากจะแต่งงานกับแฮกเตอร์ซูเคเนี่ยด้วยความที่กลัวว่าถ้าไม่มีเมียอยู่เนี่ยกูได้ชักว่าวแน่ๆเลยไปขอไมเคิลครับร่วมแผนแหกคุกด้วยแน่นอนครับว่าไมเคิลต้องตกลงแต่ปัญหาคือจะทำยังไงกับเฮไว้จะเอาเฮไว้ออกไปได้ยังไงหลังจากนั้นครับไมเคิลก็กลับไปที่ห้องขังก็เจอว่าเฮไว้เนี่ยวาดภาพรอยสักของเขาได้หมดเลยไมเคิลก็เครียดเลยครับเพราะกลัวความลับจะแตกและ skill พระเอกก็เลยทำงานครับผมไมเคิลเลยเอาหัวโขกกับกรง หัวแตกสิครับหลังจากนั้นเนี่ยไมเคิลก็ตะโกนเรียกผู้คุมแล้วก็บอกว่าเฮไว้เนี่ยเป็นคนทำด้วยความฉลาดระดับตัวประกอบของผู้คุมเนี่ยมันก็ต้องเชื่อพระเอกอยู่แล้วทีนี้ผู้คุมก็รวบตัวเฮไว้ไปอยู่ในโซนของจิตเวชเหมือนเดิมและสุเคเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่กับไมเคิลเหมือนเดิมตัดฉากกลับมาที่ห้องพยาบาลครับไมเคิลที่เตรียมสารเคมีมาด้วยเนี่ยก็เอาไปหยอดในท่อของห้องพยาบาลไอสารเคมีตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นฤทธิ์กัดกร่อนท่อทำให้ท่อผุเพื่อใช้สลับเป็นทางหนีให้กับพวกของไมเคิล
Nope.
พอตกดึกครับหลังจากที่ไมเคิลพยายามแกะอ่างล้างหน้าตัวเนี้ยมาสาม อี พี แล้วแล้ววันนี้เขาก็เปิดสำเร็จตอนนี้ครับดูเหมือนว่าองค์กรที่ใส่ร้ายพี่ของไมเคิลเนี่ยกลัวว่าไมเคิลกำลังจะทำอะไรบางอย่างเลยบังคับให้พัสดีเนี่ยย้ายไมเคิลไปที่คุกอื่นโดยที่พวกมันเนี่ยขู่ว่าจะบอกเรื่องชู้กับเรื่องลูกนอกสมรสกับเมียของพัสดีพัสดีมันก็เลยจำใจต้องสั่งย้ายไมเคิลครับตัดภาพมาที่ไมเคิลครับในตอนเนี้ยไมเคิลกำลังประชุมกันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ถนนเส้นไหนในการหลบหนีดีหลังจากที่แหกคุกสำเร็จตอนนี้ครับมีถนนให้เลือกสามเส้นคือถนนอิงลิชถนนฟิตแล้วก็ถนนเพอร์ซี่ไมเคิลเลยวางแผนว่าจะหาถนนที่ปลอดภัยที่สุด เลยบอกจอห์นอาบุซีว่าให้เอากุญแจห้องพัสดีมาให้มันหน่อย จอห์นเลยสั่งลูกน้องครับโดยการให้ไปต่อยกับผู้คุม แล้วก็แอบปั๊มกุญแจ หลังจากได้แม่พิมพ์ที่ปั๊มกุญแจมาแล้วเนี่ย จอห์นมันก็เอาพลาสติกละลายลงไปในแม่พิมพ์ครับ แล้วก็ได้เป็นกุญแจขึ้นมา
Okay.
และตอนนี้ครับดูเหมือนว่าพัสดีเนี่ยจะเรียกตัวให้ไมเคิลไปช่วยทำทัชมาฮาลต่อให้เสร็จ ในตอนที่พัสดีกำลังจะกลับบ้านเนี่ยไมเคิลก็บอกพัสดีว่าถ้าผมปล่อยมือกาวมันจะไม่แห้งเดี๋ยวทัชมาฮาลจะพังพัสดีเนี่ยมันจะกลับบ้านไปหาเมียมันเลยให้ไมเคิลอยู่ที่ห้องต่อ แล้วก็ให้ผู้คุมอ่ะเฝ้าหน้าห้องเอาไว้ พอไมเคิลมาเห็นว่าพัสดีเนี่ยไปแล้ว มันก็เลยปล่อยมือจากทัชมาฮาลแล้วก็แอบไปดูผู้คุมครับ มันก็เห็นว่าผู้คุมเนี่ยกำลังจีบเลขาของพัสดีอยู่ ไมเคิลมันก็เลยสบายใจครับเพราะคิดว่าผู้คุมเนี่ยน่าจะไม่เข้ามาดูมัน ในห้องของพัสดีครับ มันก็มีประตูอีกประตูหนึ่ง มันเป็นประตูทางเชื่อมที่เดินเข้าไปที่ห้องขังได้ แต่ตอนนี้มันล็อก หลังจากนั้นไม่นานจอห์นมันก็เดินมาเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งให้
Nope.
ไมเคิลมันก็เลยเดินเนียนๆไปรวมกับนักโทษคนอื่นครับ แล้วมันก็กลับไปที่ห้องของตัวเอง ทีนี้ไมเคิลเลยจะลงไปที่ทางลับสุเคมันก็บอกกับไมเคิลว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็จะได้เวลาเช็คชื่อแล้ว ไมเคิลมันก็ยังไม่ฟังมันก็ลงไปที่ทางลับนั้นต่อ พอผู้คุมมาเช็คชื่อ แต่เห็นว่าไมเคิลไม่อยู่เนี่ย ก็เลยวอบอกผู้คุมคนอื่น ไอ้ผู้คุมที่เฝ้าไมเคิลอยู่หน้าประตูห้องเนี่ยก็เปิดไป แต่ก็ไม่เจอไมเคิลครับ ทุกคนมันก็เลยคิดว่าไมเคิลเนี่ยแหกคุก ทีนี้ตำรวจทุกคนก็เลยตามหาไมเคิล ไมเคิลในตอนเนี้ยได้ไปอยู่บนหลังคาเรียบร้อยแล้ว เพื่อสังเกตว่าถนนเส้นไหนเนี่ยไม่มีตำรวจมา มันก็ทำให้ไมเคิลรู้ว่าถ้าหนีจริงอ่ะควรจะถนนฟิตเพราะถนนฟิตเนี่ยไม่มีตำรวจมาสักคนเลย
Okay.
หลังจากนั้นเนี่ยพัสดีกับผู้คุมก็เลยมาตรวจกันที่ห้องอีกทีหนึ่งก็เจอไมเคิลกำลังซ่อมทัชมาฮาลอยู่ใต้โต๊ะครับไมเคิลก็เลยรอดไป ในวันถัดมาเนี่ยไมเคิลต้องย้ายไปอยู่ที่คุกอื่นแล้วแต่พัสดีก็ช่วยไว้ไมเคิลก็เลยได้กลับมาอยู่ที่คุกเดิมไอ้พวกองค์กรเนี่ยก็เลยจะส่งคนมาฆ่าลิงโดยตรง
Nope.
จากนั้นครับไมเคิลก็เริ่มวางแผนจะเจาะผนัง แต่ในตอนกลางคืนเนี่ยผู้คุมมันก็เดินตลอด ตอนกลางวันก็มีการเช็คชื่ออีก ไมเคิลมันก็เลยถามสุเคว่าเราเนี่ยจะเอายังไงกันดีสุเคมันก็เลยบอกว่าถ้าจะไม่ให้มีการตรวจหรือการเช็คชื่อเนี่ยมันต้องทำให้คุกล็อกดาวน์ไมเคิลมันก็เลยถามว่าจะทำยังไงให้คุกล็อกดาวน์สุเคมันก็เลยบอกว่าถ้าทำให้นักโทษอาละวาดได้เนี่ยเดี๋ยวผู้คุมมันก็ขังเราไว้ในนี้เองแหละ ไมเคิลมันก็เลยวางแผนที่จะทำให้แอร์มันเสีย พอแอร์มันเสียอากาศมันก็ร้อน พออากาศร้อนนักโทษมันก็อาละวาด และเดี๋ยวผู้คุมก็สั่งล็อกดาวน์เอง คุณยังจำทีแบ็กกันได้ไหมครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยย้อนไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะเฮ้ย
Okay.
หลังจากที่โดนจอนกระทืบมาเนี่ยทีแบ็กมันก็รักษาตัวจนหาย ไอ้พวกของทีแบ็กเนี่ยก็ต้อนรับอย่างดีโดยการเตรียมเด็กไว้ให้ทีแบ็กมันตุ๋ยตูด ตัดภาพมาที่ไมเคิลครับ ตอนเนี้ยไมเคิลกำลังทำให้ระบบไฟของเครื่องปรับอากาศเนี่ยเสีย พอเครื่องปรับอากาศเสียเนี่ย อากาศมันก็เริ่มร้อน นักโทษตอนนี้มันเริ่มโวยวายแล้ว พวกนักโทษมันก็เลยบอกว่าถ้าไม่ทำให้เครื่องปรับอากาศใช้ได้เนี่ย มันจะไม่ยอมเข้าห้องขัง ผู้คุมก็เลยประกาศล็อกดาวน์ครับ ทีนี้ก็เข้าทางไมเคิลสิครับ ไมเคิลก็เลยให้สุเคเนี่ยลงไปที่ทางลับด้วยกัน พวกของทีแบ็กเนี่ยตอนเนี้ยไปเกาะกันอยู่ที่ประตูทางออก ผู้คุมที่ชื่อแบ็กเนี่ยมันก็ไปล้อทีแบ็กว่ามึงอะมันไม่เต็ม พ่อมึงอะข่มขืนน้องที่ปัญญาอ่อนก็เลยเกิดมาเป็นมึง ทีแบ็กมันก็โมโหสิครับพอมันโมโหเนี่ยมันก็จะพังประตูแล้วพรรคพวกของทีแบ็กเนี่ยก็ช่วยกันพังสุดท้ายครับประตูห้องควบคุมเนี่ยหลุดแล้วก็มีกุญแจที่ผู้คุมมาทำตกไว้ทีนี้นักโทษมันก็เลยออกไปข้างนอกกันได้
Nope.
ทีแบ็กมันก็กดปุ่มทุกปุ่มเลยเพื่อให้ประตูห้องขังเปิดให้หมดทุกคนก็เลยได้ออกมาครับทีแบ็กมันก็เดินไปเรื่อยๆครับแต่ดันไปเจอผู้คุมอ่ะที่กำลังพาลิงเข้าห้องขังทีแบ็กเลยบอกให้ลิงส่งตัวผู้คุมคนนั้นมา แต่ลิงมันไม่ยอมมันก็เลยต่อยกันครับทีนี้ทีแบ็กมันก็เลยใช้ไม้ฟาดที่หัวของลิงในจนสลบแล้วมันก็ลากผู้คุมไปที่ห้องขังครับไอ้ผู้คุมเนี่ยมันก็พยายามจะหนีนะแต่ด้วยความโชคดีครับมันก็หนีไปที่ห้องของไมเคิลทีแบ็กมันก็ต่อยกับผู้คุมครับแล้วผู้คุมเนี่ยก็กระเด็นไปโดนอ่างล้างหน้าของไมเคิลทำให้ทีแบ็กรู้ว่าพวกไมเคิลเนี่ยกำลังจะแหกคุกผู้คุมเองก็รู้ตัดฉากมาที่ไมเคิลครับกำลังวางแผนเจาะกำแพงที่มีความหนาถึงหกนิ้วด้วยเครื่องตีไข่สุเคมันก็เครียดครับมันคิดว่าเราจะไปเจาะกำแพงหนาขนาดนี้ได้ไงไมเคิลก็เลยโชว์เทพครับบอกว่าให้สุเคเนี่ยเจาะที่เขาที่ตาที่จมูกแล้วก็ที่เขี้ยวทั้งสองข้างแล้วก็ที่เขาด้วย
Okay.
ถ้าเจาะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำลายความสามารถในการรับน้ำหนักของกำแพง
Nope.
ทำให้เราพังกำแพงได้ง่ายขึ้นสุเคมันก็เลยถามว่าแต่ถ้าเราเจาะผิดล่ะไมเคิลก็บอกว่าถ้าเจาะผิดเนี่ยมันก็จะไปโดนท่อแก๊สแล้วก็จะทำให้ระเบิดสุเคเลยถามไมเคิลว่าไมเคิลมึงคิดเลขเก่งใช่ไหม ไมเคิลกับซูเคเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังที่ห้องของเขาก็เลยขึ้นกลับไปดูตอนที่กำลังออกมาจากทางลับเนี่ยก็เจอทีแบ็กแล้วก็ผู้คุมแล้วก็จอนทีแบ็กมันก็ขอแหกคุกไปด้วยครับแล้วก็บอกว่าให้ฆ่าผู้คุมคนนี้ซะเพราะกลัวว่าผู้คุมคนนี้จะไปบอกคนอื่นว่าพวกไมเคิลกำลังแหกคุกจอนมันก็บอกว่าจะฆ่าทีแบ็กปิดปากทีแบ็กมันก็เลยบอกว่าก่อนที่มันจะตายเนี่ยมันจะบอกทุกคนให้รู้หมดเลยว่าพวกไมเคิลเนี่ยกำลังแหกคุกไมเคิลก็เลย และ อี พี สี่หนึ่งหก ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบเนี่ยก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าใครอยากดูต่อเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ